สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจขนมครกแม่อินทร์นะครับผมแล้วก็ลูกๆศิษย์ทุกคนนะครับผมคนที่ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ พงศธรสอนอาชีพนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้วันอาทิตย์นะครับผมวันอาทิตย์นะครับ ก็เรามีสอนลูกศิษย์ทั้งหมด2คนนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเก็บบรรยากาศการสอนให้ดูหน้าร้านนะครับ เป็นการเรียนจริงหน้าร้านนะครับ ลูกศิษย์มา จาก ไหนนะอำเภอสุโขทัยคนหนึ่งนะครับ นั่งรถเมล์มานะครับ แล้วก็ เป็น พี่เพชรนะครับเสื้อสีชมพูนะครับ ก็นั่งรถเมล์มาจากสุโขทัยนะ มาลงที่หมอชิตแล้วก็มาเรียนกับเรานะครับโอ้ขอบคุณมากครับผมที่อุตส่าห์มานะที่อุตส่าห์แบบ อยากมีอาชีพแล้วก็นึกถึงเรานะครับ ก็ขอบคุณพี่เพชรมากครับ แล้วก็พี่คนหนึ่งเป็นพี่พรนะครับ ที่อยู่แถวๆนี้แหละอยู่สมุทรปราการเนี่ยครับก็มาเรียนกับเรานะครับ โอเค วันนี้ผมมีโอกาสได้มาเก็บบรรยากาศ การทำหน้าร้านให้ดูนะการสอนนะครับวันนี้มาเรียนเยอะแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายลงช่วงนี้ครับไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยอันนี้มีเวลาช่วงปลายนิดนึงนะครับก็มีโอกาสได้มาเก็บบรรยากาศดูนะครับ ก็มีทุกคนถามมาอาจารย์ไม่เห็นถ่ายคลิปลงเลยอะไรเงี้ยก็ผมบางทีผมก็ไม่ว่างนะวันนี้ผมก็ไปส่งเตามาครับส่งเตาให้ลูกศิษย์มาก็เข้ามาทันพอดีนะครับ เข้ามาทันสอนช่วงปลายๆนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับผม เป็นฝีมือของลูกศิษย์นะครับ ทำออกมาสวยนะครับ เตานี้ถือว่าโอเคนะครับ แต่เตานี้ดูแล้วเหมือนกับแป้งเขาจะ ขาดไปนิดนึงนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องของ เนี่ยบางหลุมมันก็ไม่ หน้ามันก็จะด้านๆหน่อยนะฮะ หน้าแข็งๆหน่อยคือแป้งมันเยอะไปแล้วก็กะทิมันน้อยนะครับ แต่ตัวนี้โอเคนะครับ ตัวนี้โอเค พี่เพชรมั่นใจไหมครับพี่มั่นใจนะ
จ้าจ้า
มั่นใจขึ้นนะพี่เนาะ
จ้าจ้า
นะครับผม
เริ่มคล่องละเริ่มไอ้นี่ละ
ก็ เริ่มแล้วพี่เนาะ
จ้าเริ่มไม่เครียดไม่อะไรละแรกจะเครียด
ไม่เครียดแล้วโอเคแต่ก่อนนี้เครียดมากเลยครับนั่งรถมา ไกลด้วยนะ <laughs> แบกกระเป๋ามาเหมือนมาเที่ยวแล้วผม
เครียดมันหนาวแล้วก็มันหนาว
เครียดครับเครียดลูกศิษย์ทำไม่ได้เราเครียดนะครับ มาหาเราเรียนเสร็จก็น่าจะเครียดน้อยลงนะเพราะว่าได้ทำเองอะไรทุกอย่างนะเราสอนเทคนิคให้หมดเลยนะครับ หยอดออกมาแล้วเป็นขนมนะครับเดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวให้ดูขนมฝั่งนู้นนะครับ คือจริงๆพี่เขาซื้อเตามาเราแล้วแหละแต่ว่าเขามีสูตรเองนะครับเขาได้สูตรมาเอง เราทำพี่เพชรได้สูตรจากไหนมานะพี่ใน YouTube เหรอครับ
จ้าในยูทูบค่ะ
อ๋อพี่เขาเหมือนกับได้สูตรมาจาก YouTube ครับก็คือเหมือนกับเก็บเลขผสมน้อยเอานะครับแล้วมันทำไม่ได้นะครับมันติด ทำแล้วมามันติดมันไม่ได้ก็เลยเครียดก็เลยแบบว่า มาเลยดีกว่าอะไรเงี้ยก็นั่งรถมาเลยครับนั่งรถมาจากสุโขทัยเลยนะ ก็มาเรียนกับเราเลย อันนี้ไปเช้าเย็นกลับนะครับเดี๋ยวนี้เรียนเสร็จก็กลับเลยนะครับ เมื่อเช้ามาถึงกรุงเทพตี 5แล้วก็นั่งรถมาที่ร้านเลยนะครับมาเรียนเลยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับที่มาเรียนกับเรานะครับ เดี๋ยวให้ดูฝีมือนะครับ เห็นไหมเริ่มเป็นนะครับอันนี้เป็นฝั่งนี้เป็นผลงานนะครับ พี่พรขายแถวไหนนะครับพี่
อะไรนะคะ
ขายแถวไหนนะ
อ๋อแถว
จะฝากร้านให้เผื่อลูกศิษย์ไป
ตลาดนิคมค่ะ
ตลาดนิคมนะครับนิคมบางปูนะพี่นะ
ค่ะ
นิคมบางปูนะครับผมเป็นตลาดใหญ่นะครับ ลูกเพจหรือว่าแฟนเพจอยู่แถวนั้นก็แวะไปชิมได้นะเดี๋ยวจะมีลูกศิษย์ไปเปิดนะครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับ ตอนนี้ลูกศิษย์เรามีเยอะนะครับมีแทบจะทุกที่แล้วเนาะตอนนี้เนาะคนเรียนไปเยอะนะครับก็แบ่งๆกันนะครับแบ่งๆกันเรียนแล้วก็แบ่งๆกันขายนะครับ ตรงไหนมีขายแล้วเราก็ไม่ต้องไปขายก็ได้ครับเราไปขายที่อื่นก็ได้นะตรงอื่นไม่มีก็ไม่มีคนขายก็มีนะครับ ไม่ต้องไปขายแข่งกันนะครับที่อื่นมีเยอะแยะนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ตัวนี้ได้แล้วพี่ นี่ตัวนี้สวยเลย ดึงขึ้นเลยนี่ไม่ต้องเอา อันนี้ก็ได้ เอาแค่ถาดมาลองดึงขึ้นเลย
ขอถาม
นะครับ เนี่ยครับมันง่ายครับทำแล้วมันง่ายครับเห็นไหมครับมันไม่ต้องวุ่นวายครับมันดึงขึ้นขายได้เลยนะครับ พี่น้ำได้ยังครับพี่
ยังเลยยังไม่ได้เตรียมเลย
ยังเลยเหรอ นะครับผม ฝากด้วยนะครับผมสำหรับแม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับร้านอยู่ที่สาขาตลาดมิ่งเบริ่งเคอร์3นะครับ ใครที่อยู่แถวนี้หรือว่าใครที่อยู่ละแวกนี้ก็แวะมาชิมได้นะเป็นสาขาหลักนะครับ ส่วนลูกศิษย์ที่ไปเปิดก็มีอยู่ทุกที่นะครับถ้าใครอยู่แถวไหนก็ลองถามมาดูเดี๋ยวผมบอกร้านให้นะ แต่ว่ามันก็จะหายากนิดนึงเพราะว่าผมสอนลูกศิษย์เนี่ยผมสอนให้ลูกศิษย์ไปใส่ชื่อของตัวเองนะใส่ร้านของตัวเองได้เลยไม่ต้องมาใส่ชื่อร้านผมนะครับ ใส่ชื่อของตัวเองได้เลย นะครับ แต่ว่าสูตรเป็นสูตรเดียวกันนะผมสอนสูตรเดียวกันนะครับผมไม่มีกั๊กนะครับผมสอนหมดนะครับ นี่เป็นฝีมือของลูกศิษย์นะก็ตัดใส่กล่องนะครับเดี๋ยวเอาไปแบ่งกันที่บ้านนะแล้วก็เดี๋ยว ให้ลูกศิษย์เอาไปกลับไปชิมที่บ้านด้วยแล้วก็ดูว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับรสชาติเป็นยังไงนะครับ นะครับผม นี่ครับเรียนง่ายๆนะครับผมก็สอนง่ายๆนะครับใครที่มาเรียนจริงหน้าร้านเนี่ยผมการันตีนะครับว่ายังไงออกไปทำได้แน่นอนนะครับคนที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อนหรือว่าคนที่เกรงว่าจะทำไม่เป็นเนี่ยยังไงมาผมว่าทำเป็นทุกคนแหละนะครับ โอเคนะครับ สำหรับใครที่กำลังจะคิดจะเรียนสูตรหรือว่ามองหาอาชีพอยู่นะก็ ยังไงฝาก ตัวขนมครกแม่อินเป็นทางเลือกแล้วกันนะครับถ้าใครยังไม่มีข้อมูลก็ เข้าไปดูใน YouTube หรือว่าเข้าไปดูในเพจได้นะข้อมูลเพิ่มเติมนะครับการลงทุนอะไรยังไงนะครับเรามีบอกหมดนะครับ เป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยขายง่ายกำไรดีนะครับ ผมตั้งหลักตั้งตัวได้ก็เพราะขนมครกนี่แหละครับ แต่แต่ก่อนไม่มีอะไรเลยตอนนี้ก็ ไม่มีเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีเหมือนเดิม <laughs> โอเค ขำๆนะครับก็มีบ้างครับมีพออยู่พอกินนะครับไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินใครก็ดูแลที่บ้านได้ดูแลน้องๆได้นะครับผมมีลูกจ้างด้วยนะครับ นะครับ นี่พี่สองคนเขากำลังฝึกทำนะครับก็ตอนนี้น้องไม่ต้องสอนแล้วนะน้องไม่สอนแล้วนะครับให้พี่เขาทำเองนะครับเพราะว่าเราสอนไปหมดแล้วนะครับ พี่เขาก็จัดการกันเองเลยนะครับแบ่งกันเขย่านะครับ ง่ายๆครับง่ายๆครับทำมาแล้วพอเราทำออกมาแล้วมันง่ายเนี่ยมันก็มีกำลังใจในการขายนะครับไม่เจอปัญหาเพราะว่าปัญหาที่ผมเจอเนี่ยผมรู้หมดแล้วว่าเกิดจากอะไรผมก็จะมาสอนลูกศิษย์ให้นะครับ พอลูกศิษย์มาเรียนกับเราเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับไม่ต้องไปเจอปัญหาเหมือนผมนะ